สวัสดีค่ะ พบกับทีเด็ดบอลสกอร์สูงแรก by เจ๊ดาวสายบวกนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะสำหรับทีเด็ดเมื่อวานที่ดาวแนะนำไปนะคะ คู่ระหว่างเลสเตอร์นะคะ พบกับแรนเมื่อวานจบสกอร์กันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะคะ ก็ยกไปสำหรับทีเด็ดเมื่อวานนะคะ ส่วนในกลุ่ม วี ไอ พี อ่ะเมื่อวานดาวแนะนำไปนะคะ สามตัวเหมือนเดิมกินเต็มหนึ่งกินครึ่งหนึ่งตายหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้เรียกได้ว่าทีเด็ดเข้ากระจายนะคะ สมาชิกนี่ happy เลยทีเดียวนะคะสำหรับในกลุ่มนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้นะคะ add ไลน์หาดาวได้เลย ดี ดับเบิลยู เก้าเก้าสองห้า นะคะ ในกลุ่มมีทีเด็ด วี ไอ พี มีนำเล่นบอลสดด้วยนะคะอ่ะส่วนทีเด็ดของวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นคู่ระหว่างนอตเยลแลนด์นะคะ พบกับชอนเดอร์เชสกี้นะคะ เตะกันเวลาตีหนึ่งค่ะ คู่นี้นะคะ ดาวแนะนำให้อยู่สูงแรกที่ราคาหนึ่งลูกนะคะ นี่เลยนะคะ คู่นี้จากสถิติการเจอกันนะคะอ่ะต้องบอกว่านะคะสิบนัดหลังสุดที่เจอกันสูงแรกจบแบบมีสกอร์ทั้งสิบนัดเลยนะคะ นัดนี้ก็ไม่น่าพลาดนะคะอ่ะวันนี้นะคะให้อยู่สูงแรกที่ราคาหนึ่งลูกนะคะ หรือว่าใครจะรอบอลสดก่อนก็ได้นะคะ เรทนี้ราคานี้นะคะ ถ้ารอบอลสดรอกดราคา หรือว่ารอบอลเตะสักห้านาทีสิบนาทีเนี่ย จะดีที่สุดเลยนะคะอ่ะยังไงก็ฝากกันไว้ด้วย ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ